วันนี้เราจะได้เจอข้อสอบที่เป็นแนว error แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะคำสั่งเลยเขาบอกว่า choose the underlined part which contain an error ก็คือให้เราเลือก part ที่มันถูกขีดเส้นใต้ไว้นะคะ แล้วก็ที่เป็น error หรือว่าเป็นจุดผิดพลาดของประโยคนั่นเองเนาะโจทย์ค่ะบอกว่ายังไงเนาะบอกว่า many hotels decorate their corridors beautifully to create a pleasant environment นะคะอ่ะตัวนี้นะคะ many hotels decorate their corridors beautifully to create a pleasant environment ตัวนี้เนาะถ้าเกิดว่าเป็น error ค่ะ คือพยายามดูว่าคำที่ขีดเส้นใต้เนาะหรือคำที่เป็น choice เนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรอยู่ในประโยคนะคะอ่ะอย่างตัวแรกเลย hotel ค่ะ hotel ปกติมันเป็นคำนามถูกไหมคะอ่ะแปลว่าอะไร โรงแรม เนาะ corridors ค่ะ corridors ตรงนี้เลยมันจะเป็นเหมือนกับทางเดินในตึกนะคะอ่ะทางเดิน ในตึก beautifully มี ly มาแบบนี้น่าจะเป็น adverb เนาะแปลว่าอย่างสวยงามนะคะอ่ะอย่างสวยงาม แล้วก็ถ้ามันเป็น pleasant อันนี้ค่ะ ก็คือจะเป็น adjective เนาะแปลว่าแบบพึงพอใจนะคะอ่ะทีนี้เลยถ้าเกิดว่าน่าพึงพอใจถูกไหมนะคะโอเค ทีนี้ค่ะก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอย่างตัวแรกเลย choice A ก็คือ hotel หรือว่าโรงแรมนะคะ ตัวนี้เลยจาก many ค่ะ many hotel หลาย ๆ โรงแรมถูกไหมอ่ะ many เป็นอะไรอยู่คะตอนนี้ เป็นคำบอกปริมาณถูกไหมคะ แปลว่ามาก ซึ่งปกติแล้วตัว many เนี่ยเขาจะใช้ยังไงเอ่ย many บวก noun นับได้พหูพจน์ถูกไหมคะ อ่ะ noun นับได้พหูพจน์เนาะ ทีนี้คำว่า hotel ของเราเป็นเอกพจน์หรือว่าเป็นพหูพจน์อยู่คะตอนนี้ hotel ถ้าเกิดเป็นพหูพจน์ต้องเติม s ถูกไหมนะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่เป็น error เลย มาถึงผิดเลยค่ะ อ่ะ many hotels เนาะ ก็คือหลาย ๆ โรงแรมนะคะ decorate ก็คืออะไรเอ่ย ตกแต่งถูกไหมอ่ะ ตัวนี้เนาะ decorate ตกแต่งนะคะ their อะไรเอ่ย corridor นะคะ beautifully ตกแต่งแบบทางเดินในตึกเนี่ยอย่างสวยงามเลย to create ค่ะ เพื่อสร้างอะไรคะ a pleasant environment ก็คือเพื่อสร้างแบบสิ่งสภาพแวดล้อมเนาะ environment เนี่ยที่แบบมันน่าพึงพอใจเนาะนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังเนาะ คือเวลาทำข้อสอบ error นะคะ ให้เราดูแบบพวก part of speech อย่าง choice B มันถูกเพราะว่าอะไร their บวกกับคำนามอยู่แล้วถูกไหม their มันคือการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ บวกกับคำนาม ซึ่งก็สอดคล้องดูอยู่แล้วเนาะไม่ได้ผิดนะคะ beautifully ตัวนี้ก็มาขยายนะคะว่าแบบตกแต่งยังไง อันนี้ก็คือตกแต่งแบบสวยงามเลยถูกไหม present ค่ะ อันนี้เป็น adjective อยู่ก็มาขยายกับอะไรคะ environment นั่นเองนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ รู้ vocab แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together